สวัสดีครับผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับมาพบกันอีกแล้วครับในรายการดวงอารมณ์ดีนะครับในรอบสัปดาห์วันที่9ถึง15 ธันวาคมนี้ครับวันนี้เป็นคิวของชาววันพฤหัสบดีนะครับว่าจะเป็นดวงยังไงจะประสบความสำเร็จการเงินการงานความรักแบบเยี่ยงวันทุกวันไหมมาดูนะครับ5ใบ1นะครับ2 3 4 แล้วก็ 5 ดูนะครับในรูปของการงานกันก่อนว่าช่วงนี้เป็นไงโอ้โหเจ้าชายดาบเลยอันนี้คือแปลความหมายถึงการขัดแย้งการเหนื่อยใจกับปัญหาหลายๆอย่างมีเรื่องของความรู้สึกอารมณ์หงุดหงิดกังวลใจถูกเสียดสีถูกอะไรต่างๆกับคำพูดคนนู้นคนนี้มาดูใบต่อไปนะ2ดาบโอ้โห communication การติดต่อสื่อสารพูดง่ายว่าช่วงนี้มีเรื่องให้ขบคิดกังวลในเรื่องของการงานอยู่ตลอดเจ้าชายเหรียญ1ไม้เท้า Temperance มีดวงเปลี่ยนงานด้วยนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการงานลักษณะของความรู้สึกของเรามันเบื่อหรือเหนื่อยหน่ายหรือคุณมองเร็งๆอะไรไว้บ้างนะคุณจะมีสิ่งใหม่เข้ามาเพราะว่ามันมีหนึ่งไม้เท้าเจ้าชายเหรียญและเจ้าชายเหรียญเนี่ยลองหาคนอายุน้อยกว่าเราเขาจะช่วยได้ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยการติดต่ออะไรในช่วงนี้การงานพูดง่ายว่ารู้สึกอึดอัดอย่างแรงนะครับชาววันพฤหัสนะครับมาดูต่อไปนะครับในเรื่องของการเงินโชคลาภว่าจะโดดเด่นไหมงานมันกังวลไปแล้ว มาดูนะครับ5ใบเช่นเดิมนะครับ1ใบ2 3 4 แล้วก็5ดูนะครับการเงินการงานโชค การเงินกับโชคลาภนะครับโอ้โห5ดาบอีกมันก็มีแต่เรื่องเสียเงินในช่วงนี้ถ้าดาบมันขึ้นมาเป็นใบแรกเนี่ยมันจะแปลหมายว่าเสียเงินการจับจ่ายความรู้สึกพวก5ดาบเนี่ยโดนภาคบังคับเลยพูดง่ายว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ได้ไปก่อเอาไว้เนี่ยเราจะต้องเสียเงินร่วมกับเขาอีกนะครับใบที่2เจ้าชายเหรียญ4ดาบนะครับแล้วก็6เหรียญแล้วก็2ถ้วยซึ่งแปลความหมายว่าในช่วงนี้มีโอกาสจะใช้บัตรเครดิตกด ช้อปปิ้งจับจ่ายอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นมันมีดวงเจ้าชายเหรียญโอ้โหมันเด่นกับเจ้าชายเหรียญจังคนอายุน้อยกว่าคุณเนี่ยจะช่วยเหลือเขาได้ถ้าจะหยิบยืมเล็งไปนิดนึงนะคนอายุน้อยกว่าเรานะครับช่วยเหลือเกื้อกูลได้การเงินการทองในเรื่องของโชคลาภเนี่ยผมต้องบอกว่า6เหรียญกับเจ้าชายเหรียญเด็กคนอายุน้อยกว่าตัวเราเขาจะสามารถที่จะ support เกื้อกูลของเราได้แต่ในช่วงนี้5ดาบ4ดาบทำใจนิดนึงอย่าไปคิดอะไรมากๆมันอยู่ในช่วงจังหวะจ่ายช่วงจังหวะเสียเงินเราไปรอในสัปดาห์ต่อไปเผื่อมันจะดีกว่านี้ถ้าไปคิดบางทีกังวลมันเสียความรู้สึกอึดอัดเปล่าๆนะครับมาดูนะครับในหัวข้อของความรักของชาววันพฤหัสในช่วงสัปดาห์วันที่9ถึง15เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผม ความรักนะครับ1 2 3 4 แล้วก็ 5 ดูสินะครับใบแรกขึ้นมา The Fool แม่ศิลปินเลยรักอิสระเลยไม่ชอบผูกมัดนะพวก The Fool เนี่ยคือพูดง่ายว่าคุยเก่งสนุกสนานอารมณ์ดีก็มีลักษณะของการไปเที่ยวดูหนังฟังเพลงนะครับดูใบต่อไปโอ้โห10 ดาบ 10 ดาบ The Fool แน่นอนเลยไม่ชอบผูกมัดรักเด็กชอบเด็กชอบคนอายุน้อยกินเด็ก The Star ต้องเด็กสวยด้วยนะเนี่ย The Star โดดเด่น5ถ้วย7เหรียญเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าดวงของความรักคุณยังเป็นคนรักอิสระมีความรักเข้ามา The Star แล้วก็อาจจะเจอแม่เสือสาวหรือว่าแปลความหมายว่าบุคคลที่นิสัยคอเดียวกันพวก The Fool The Star 10 ดาบในช่วงนี้หน้าหนาวลองไปดูนะครับสถานที่เป็นอะไรคาราโอเกะสถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่เป็นดวงของบันเทิงอ่ะหรือแปลความหมายตอกข้าวสารสถานที่คนกลางคืนเขาอยู่พวก The Star ดวงดาวความโดดเด่นเพราะ The Fool The Star เนี่ยเขาเรียกว่าพูดง่ายว่าจัดเต็มกับความสุขทำงานเสร็จแล้วรู้สึกชิลๆช่วงหน้าหนาวนี่อาจจะเป็นสถานที่ถนนคนเดินเท้าจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะประจำจังหวัดนั้นแต่ยังไงแล้วแต่ยังรักอิสระอาจจะเจอคนคอเดียวกัน <laughs> ช่วงนี้คนที่มีครอบครัวแล้วล่ะมันขึ้น10ดาบ The Star The Fool คุณอาจจะมีดวงของการพลัดพรากไปทำงานสถานที่แห่งหนึ่งนะครับมีความรู้สึกที่เหงาความกังวลแต่เรายังรักภรรยาเราหรือว่ารักสามีเราอาจจะโทรกิ้งก้างพูดคุยให้กำลังใจกันสักนิดนึงมันก็มัดใจกันได้เพราะ10ดาบเนี่ยมันดวงพเนจรอาจจะติดขัดด้วยเรื่องของการงานอยู่กันคนละที่ความรับผิดชอบแต่ไม่ต้องกลัวนะใช้คำพูดมัดใจกันได้สำหรับคนมีครอบครัวแล้วนะ ในช่วงนี้ก็สรุปว่า ชาววันพฤหัสในช่วงนี้การเงินจับจ่ายใช้สอยยังเรื่องโชคลาภในกับคนอายุน้อยกระโดดเด่นในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับดวงมีดวงของการเปลี่ยนแปลงหรือความรู้สึกน้อยใจในเรื่องของการงานกังวลใจแต่ถ้าคุณยังเข้มแข็งคุณยังอดทนได้มันผ่านไปได้ไหมมันก็ผ่านได้แต่อย่าไปเก็บอะไรมาคิดมากด้านความรักในช่วงนี้ชาววันพฤหัสยังชิลๆพูดง่ายว่าไม่ผูกมัดนะครับสำหรับคนโสดแต่สำหรับคนมีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องของการไกลกันพัดพรากกันบ้างนะครับอ่ะแต่วันพรุ่งนี้เราจะเป็นยังไงของชาววันศุกร์นะมาเจอกันนะครับสวัสดีครับ